คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
อยู่นู่นอยู่นู่น พวก PE อยู่นู่นพอดี ต้องลำลึกนะครับ งานศพนะ โอนี้
ว่าไงครับ
สวัสดีครับพี่ๆทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผม
หลุมนี้แหละครับพี่หนูดี
ครับผม
แล้วทำไมหลุมมันมีคนขุด ไม่มีใครขุดขึ้นมาใช่ไหม อยู่ข้างในใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
พอดีดินมันยุบอะครับผม
พี่หนูดีไม่ต้องห่วงนะ พวกเรา PE และฝั่งใต้ จะแก้แค้นให้พี่เอง ผมจะเอาอีวานเนี่ย ไม่ต้องยัดรูนี่หรอก ไม่ต้องยัดที่นี่ด้วย เอาให้ศพมันไม่เหลือเลย เอาให้มันไหม้เป็นผงธุลีแล้วก็ เอาขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปโปรย ลงไปในป่าช้า ผมสัญญาว่าผมจะแก้แค้นมาให้ได้
นั่งสับติดขา
โอเคครับ ก็อันนี้เป็นกลุ่ม PE นะครับ เดี๋ยวผมต้องรับหน้าที่ดูแลพี่หนูดีต่อ โอ้โอ
อ้าว
ใครนะ
เฮ้ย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 เสียชูเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นๆใจเย็น
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ละ พี่ใบใจเย็นนะ
ๆว่าไง
นี่มัน
ข้ามาแสดงความเสียใจเฉยใจเย็น
แต่เสียชูเป็นคนฆ่าเขาไม่ใช่เหรอครับ
ๆไม่ได้ฆ่า โอ้ย
แล้วใครฆ่า
ลูกน้องฆ่าเอง แต่ข้าไม่ได้ฆ่าไง
เสียชูจะบอกว่าไม่ใช่คำสั่งเสียชูว่างั้นเถอะ
ก็ไม่เชิงนะ
เรื่องมันจบยาก
ขอพูดอีกคำหนึ่งเหมือนกันชาวลิต
ว่าไง
ระวังตัวไว้ให้ดี
แล้วเจอกัน เฮ้ยอสู
ตายครับ
ว่าไงฮะ
แต่เมื่อวานนี้เราขอโทษอสูด้วยนะ
สู้กลับดีกว่า
อสูกลับอสูกลับไอ้นี่มันเหลี่ยม
และผมขอทีหนึ่งได้ไหมฮะ
มึงขอทีก็ไม่ไหลผมขอทีก็ไม่จบเหมือนกัน
ออกคอนไป
ใจเย็นๆอย่าลูกอย่าเป็นคนใจร้อน
เดี๋ยวไปเจอกันนะฮะ
เพราะลูกก็เป็น
เจอกูแน่
เป็นคนไปว่าเขาก่อนก็ตามนั้น
อสู
โทษขอโพยกันไป
มึงเจอกูแน่
ก็มาดิฮะ
กูมาดิ
ใจเย็นๆนะสู้อย่า
เฮ้ย
ออกมา
ครับพ่อ
ถือว่ากูให้เกียรติศพนะเว้ย
ดีครับดีทุกคนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบาง
ดีครับ คิดถึงหนูดีจัง
นี่ก็7 วันแล้วอะ เนี่ยวันนี้ก็มา ตั้งใจเนี่ยเดี๋ยวเราจะปักพอครบ7 วันเราต้องปักป้ายศพแล้วไง
อืม
เฮ้ย
ได้ บางได้ชาวลิตเหรอบาง
เอ้าหวัดดีจ่าสามารถเราเคยเจอกันแล้วนี่ บาง
สวัสดีชาวลิต
ครับผม
บางจริง ๆ แล้วที่พวกเรารอดมาหลายครั้งเนี่ยก็เพราะ พี่หนูดีนะ
ใช่เพราะหนูดีคนเดียวเลยล่ะ
น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วบางพาตำรวจสามารถมามีธุระอะไรเหรอ
จ่ามีเรื่องอยากจะถามเองว่าชาวลิต
ถามอะไรอะมีอะไรจะถามอะ
จ่าขอถามจริงเหอะ เองใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าหลานชายจ่าล่ะ
ไอ้กึ่มมาเหรอ
ใช่
อ๋อที่ตามตามไปตามมาแล้วบางไปรู้จักเขาได้ไงอะ
เองใช่ไหม
ก็เขามาตามตื้อบางมาถามหาบางก็บอกไม่รู้ไม่รู้เนี่ยเขาก็จะตามสืบเนี่ย ก็เลยมาด้วยกัน
เอ้ย ไอ้กึ่มเหรอ ผมว่าไอ้กึ่มเนี่ย เข้าใจไหมว่าน่าจะเป็นเวรกรรมอาจจะโดนผีพี่หนูดีตามหักคอก็ได้
ใช่
จริง
เพราะว่าไอ้กึ่มเนี่ยอย่าลืมนะว่าไอ้กึ่มเนี่ย เป็นคนฆ่าพี่หนูดีนะ และจริงๆจ่าสามารถก็ ถือว่าเป็นอาเครือญาติจริงผมก็แค้นนะ แต่ถือว่าหนึ่งชีวิต แลกหนึ่งชีวิตก็คือจบแล้วไม่ใช่เหรอ
มันไม่จบยังไงจ่าต้องล้างแค้นให้หลานของจ่าให้ได้
ก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าน่าจะโดนผีพี่หนูดีหักคอแหละ ผมว่า แล้วเขาก็อาจจะเอาร่าง ของ หลานของจ่าสามารถเนี่ยเอาไปถ่วงน้ำอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าเกี่ยวกับเราอะใช่ไหมบาง
ใช่ใช่
นะบาง
จริง
เป็นผีอะหนูดีหรือเปล่า
งั้นขอให้มันเป็นเรื่องจริงแล้วกัน ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็ ถ้าผมรู้ว่าใครเป็นคนทำผมไม่ปล่อยมันไว้แน่
อืม
มันทำกับหลานผมยังไง มันก็จะได้รับอย่างนั้น
เอาตรงๆนะจ่าสามารถผมจะบอกเรื่องหนึ่งที่เป็นความลับเลยนะ พี่กึ่มเนี่ย จริง ๆ แล้วผมเนี่ย ดึงพี่กึ่มมาอยู่ในแก๊งของผม ผมให้พี่กึ่มเนี่ยมาช่วยงานผมนะ ผมให้ทั้งรถถามก่อนจะตายอย่าดูเงินในบัญชีพี่กึ่มก็ได้ ก่อนจะตายเนี่ย พี่ใบจริงไหม
เขาพูดไม่ได้
พี่ใบชี้ขึ้นฟ้า ถ้าใช่อ่ะ ผมเนี่ยให้พี่กึ่มมาทำงานด้วยนะ ให้กึ่มมาทำงาน ผมโอนเงินให้ใช้ ผมเอารถให้ทุกอย่างเลย แล้วเขามา หักหลังผม นะ แล้วเขาก็น่าจะโดนผีพี่หนูดีหักคอ ดังนั้นอ่ะผมมาดีกับหลานคุณมากอย่าโทษผมเลย ผมไม่ได้จะคุยแล้ว พี่ใบไปเถอะ
น่าจะตามนั้นแหละครับจ่าน่าจะไม่มีอะไรหรอกนะ
ปาโอนี้
วันนี้กลับก่อนนะคะ
โอเคเจอกัน
ครับ ไงจ่า
จริงๆผม
ช่วยเหลือเราก็เคยอยู่ด้วยกันไม่มีอะไรหรอกครับ
ผมเป็นคนฆ่ากึ่มเองครับ ผมเป็นคนเอากึ่มเนี่ย โยนลงไปในทะเลแล้วก็ถ่วงน้ำ เดินเดินเข้าไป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 พี่ไป ยามานบังล่ะ
บังเขากำลังเข้าประเทศใหม่ครับ
อ๋อ เนี่ยบังมาแล้ว
ชวลิต
เดี๋ยวยืนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
น้าสวัสดีครับคุณน้าดีครับหลิว
น้ นี่มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้เนี่ย ตำแหน่งการรับคนในแก๊งบังมายืนข้างผมเลยบัง พี่ใบหันหน้าไปทางนู้นพี่ใบ คนเนี้ย บังคนเนี้ยชื่ออาหลิวนะ เขาย้ายมาจากฮ่องกง แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีความสามารถ แล้วเมื่อกี้ผมให้เขาไปต่อยกับอีวานมา ต่อยปุ๊บอะอีวานวิ่งหนีเลย
โอ้
อาหลิวพี่ลองเล่าให้บังฟังดิว่าเมื่อกี้สู้อีวานเป็นไงบ้าง
หลิวอาจาริยา
เฮ้ยอาหลิว
อ๋อ
ทีเนี่ยนะผมไม่ต่อยมาโอ้ต่อยที่แบบ สุดๆเลยอ่ะผมก็ไม่อยากเอาตายนะก็บอกให้มันอ่ะ
เฮ้ยอีวานนะ
เออ
ใช่
ไม่รู้ว่าอีวานจริงอีวานผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ผมต่อยไปมันบอกว่าเออเข้ารักก็ได้มันก็ไปเลย
โอ้โหเป็นไง อีวานมันมายึดผับพ่อเราเว้ย
เถื่อนไปถ้าอย่างเงี้ย
เนี่ย
มีฝีมือนี่หว่า
มีฝีมือเนี่ยมาจากฮ่องกงคนนี้ไม่ธรรมดาหรอก แล้วพี่เวลาพี่เจอศัตรูพี่กลัวไหม
ไม่
ไม่กลัวศัตรูด้วยเหรอ
ไม่กลัว
11ก็ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวแต่ขอวิ่งก่อน
พี่กลัวผีไหม
ผีเหรอ
เออกูกลัวไป อุ้ยบางพ่อกูขอโทษ โอ้ย กูไม่เกี่ยวนะ ไม่เคยกูไม่เกี่ยว โอ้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 พี่บางพ่อผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยว พี่ใบถอยมาพี่ใบ
ไปโลแล้วไป ไอ้มันเอาแล้ว
พี่ใบหนี ใจเย็นนะ พี่บางโพ พี่บางโพเราพวกเดียวกันไงพี่บางโพ ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว เอาเลย สู้ไปเลย
พี่ใบ
แล้วพี่ใบหนีโอ้ย พี่ใบหนีพี่ ไม่ต้องจัดการเอง ในเมื่อเรามีปีศาจอยู่ก็ให้ปีศาจจัดการ
ไม่เป็นไรปะน่ะ
ไม่เป็นไรแกโดนตีมาสองที
ถึกอยู่
ไม่ผมบังใช่ไหมมันปากดีเมื่อกี้มันกวนตีนผมด้วย
ใครไอ้หลิวเหรอ
มันบอกว่าอะไรฮะ ตังผมขอตังเติมน้ำมันแค่500เอง ให้ผมมาบาทเดียว
สรุปไม่ได้ต่อยอีวาน
ไม่ต่อยอีวานให้ต่อยบางโพเมื่อกี้
โอ้
บางโพเขาไม่รู้ตัวบางโพเขายืนกำลังเช็ครายชื่อออเดอร์ของเข้าผับอยู่ <laughs> แล้วผมก็ให้มันไปต่อยบางโพที่กำลังเผลออยู่
อ๋อ
<laughs> แล้ว <laughs> บางโพมันน่าจะแปลงร่างแหละ <laughs> กลับมาเอาคืนนะเรียบร้อยเลย เฮ้ยอย่าทำบาง
แรงตลอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมต้อง ขอโทษฝากขอโทษเขาด้วยนะ
มันเหลียวเหรอสรุปแล้วเราต้องรับเขาเข้าแก๊งไหมเนี่ย
นี่ รับสิรับ
อ่าโอเค
เขาผ่านแล้วเขาผ่านแล้ว
<laughs> เขาผ่านนะ
เออใจเขาได้
อืม
อ่ะเดี๋ยวรอ ให้เขามาคุยแล้วกันว่าจะจบยังไง
ได้ได้ ว่าเขาก็ตามล่าไม่หยุดเลยอ่ะ
ชอบเป็นอย่างสำคัญทุกที เออคือถ้าเกิดไม่เคลียร์ให้จบก็ คือบางฟังผมก่อนนะ
อ่าครับผม
จะสามารถเราพวกเราทุกคนเป็นคนจัดการมันถูกปะไอ้กึ่มอ่ะ
อ่าใช่
เพราะว่าไอ้กึ่
มันเป็นแผนของเรา
มมันฆ่าพี่หนูดีถูกไหม
ใช่
เออ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องรอดูว่ามันจะเอายังไงกับเราอะ ใครได้เสื้อครับต้องรอดูรอบแชร์ตอนฮัลโหลมูหลาน
ใบวันขึ้นเมื่อเราอะ
ฮัลโหล ฮัลโหลเชา
ซิกแพคหายไปเลยเนี่ย
มูหลานเราขอโทษด้วยนะเมื่อกี้ มันเป็นการรับน้องน่ะ มูหลานอย่าโกรธนะเดี๋ยวเราจ่ายค่ารักษาเอง
ซิกแพค
ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง
นะ
แพคเหรอ
พูดเลย
มันเป็นการรับน้องนะมูหลานหายโกรธเธอ
ไม่มู่หลานยังโกรธอยู่
ป้าด
เดี๋ยวเราไปง้อนะขอโทษนะเดี๋ยวเราไปขอโทษพี่หลิวเองเดี๋ยวเราให้ค่ารักษาหน้า
ไม่ต้องมาขอโทษตรงนี้ต่อหน้ามู่หลาน
ได้
ดูรอยสัก
โอเค
อืม
โอเคเดี๋ยวไปขอโทษ
บัง
จ้า โอ้มาทั้งแก๊งเลยเนี่ย
อันนี้แก๊งอะไรแก๊งบ้านนา
ผมไปสืบมาแล้วชาวลิต พวกไอ้ชูมันบอกว่ามันไม่ได้เป็นคนฆ่าหลานชายผมอะ
อ่ะก็เคลียร์มันจบๆไป
บังแล้วบังพอจะบอกผมได้ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าผมแค้นมันจริงๆว่ะ
ไม่รู้บังจะรู้ได้ไง
อืม
ผมว่าบังต้องรู้แค่บังไม่บอกผมอะ เอาจริงเหอะ ถ้าบังไม่บอกผมผมก็ไม่เลิกตื้อบังอะ
โอ้นี่ทั้งวันเลยจ่าผมบอกจ่าไปแล้วว่าเป็นผีอาหนูดี
อันนี้คือยังไงจะ เอาคนมากระทืบ
ผมไม่เชื่อเรื่องผีผมไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อะ
เอาคนมากระทืบพวกเราเหรอหรือยังไง
ผมไม่ได้กระทืบ
แล้วมาอะไรทั้งแก๊งเลยเนี่ย
เออมาทำอะไรกันเยอะแยะอ่ะ
ไม่แค่ผมอยากรู้ไงว่า ใครที่มันฆ่าหลานชายผมไงถ้าผมรู้แล้วผมก็ได้เก็บมันเลยไง
โอ้ถ้าเกิดคุณจะเก็บมันอ่ะมันก็ไม่กล้าหรอก
แล้วคุณบอกผมได้ไหมชาวลิต บอกจ่าได้ไหมว่าใครเป็นคนฆ่า เองอย่า ลุกลี้ลุกลนดิ
ถ้า ถ้าผมบอกแล้วคุณจะไม่ทำอะไรเขาใช่ไหม
ผมไม่ทำแน่นอนอ่ะผมเป็นคนไม่ทำใครทีเผลอนะ
เอาตรงๆเลยนะ
จากรู้อ่ะ
ผมฆ่าเองอ่ะ โอเคไหมจ๊ะ เฮ้ยเอ้ยบางเขาเด้งอ่ะบาง
เองเหรอค่ะ อะไรบาง
บอกแล้วนะว่าจะไม่ทำอะไรผมอ่ะบอกแล้วจะไม่ทำอะไร
บางไม่เกี่ยวดิวะ
ถอยไปถอยไปถอยไปก่อน
ผมอ่ะ
ไม่ก็คือผมไม่ทำแน่นอน
ถอยไป ถอยไป
อ่า
ไม่ทำก็ถอยไปก่อน
ผมขอความจริง ชาวลิตเองเป็นคนฆ่าเหรอ
อ่ะ งั้นฟังใช่ ผมนี่แหละเป็นคนฆ่าพวกเราเนี่ยแหละฆ่า พวกเราเนี่ยแหละฆ่าแล้วฟังนะ
เออ มีอะไรไหม
จ่าสามารถ
แล้วเองฆ่าหลานแล้วเองฆ่าหลานจ่าเพื่ออะไรวะ ฮะ
ฟังนะ หลานจ่าฆ่าพี่หนูดี เข้าใจไหมและดังนั้น
อ่า
ชีวิตแลกชีวิต จบปะหลานจ่าฆ่าพี่หนูดีเฮ้ย
จ่าไม่จบว่ะ
เฮ้ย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 ไม่เลยไม่ ได้ พี่อีครับลุยครับเอาให้หมดเลย
ครับครับ
เอามาเลยแก๊งบ้านนาเอาหมดเลย
อุ้ยโทษพี่ใบโทษโทษ
บังอยู่
โทษครับโทษโทษโทษ
อ้าว แก๊งบ้านนา
ติมาดิพวกกูมาแล้ว
เอามาเอาเลย ก็ฆ่าชีวิต
สาวเป็นหมู่กันเด้อคือ สาวเป็นหมู่กันเด้อสามารถ
ระวังระวังบังเก็บไม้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 
ไม่อยากเห็นสิหรอก
เป็นไรไหมบ้าง
ไม่เป็นไรครับผมแค่กระเพกเฉยๆอะ
เอาจะสามารถทุกคนไม่ต้องเอาถึงตายนะ ไม่ต้องถึงตายนะ จะสามารถ <coughs> ถ้าจ่าฟังอยู่อ่ะ
ชาวลิต
จ่าจงรู้เอาไว้อย่างหนึ่งนะว่า พวกเราไม่ได้อยากจะทำแบบนี้ แต่จ่า เข้าใจไหมว่า หลานของจ่าไอ้กึ่มเป็นคนฆ่าคนของพีอี เขาฆ่าพี่หนูดี ดังนั้น ชีวิตแลกชีวิต ถ้าจ่าไม่จบ จ่าก็ต้องเจอกับพีอี
จ่าไม่จบแน่ฝากไว้ก่อน เองคิดว่า เองมาทีเผลอจ่าเองคิดว่า พวกเอง สู้จ่าได้เหรอวะ
อ้าว
จ่าตั้งตัวได้แล้วกัน
จ่าไม่คิดเหรอว่าพี่หนูดีเขาก็โดนหลานจ่าฆ่าทีเผลอเหมือนกัน ดังนั้นจ่าฟังไว้นะว่า
เออ
ถ้าจ่าไม่จบ มึงเจอกูแน่
จบแน่ชาวลิต
ปาทุกคนพายามารักษาครับ ปล่อยไว้เนี่ยแหละ
ไอ้ตายเมื่อกี้โย
คุณหนูไม่เป็นไรนะครับ
ซัดยับเลย
ไม่เป็นไรพี่ฟิก
ฮะ
ในเมื่อมันทำพี่หนูดีก็มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ เราไม่ใช่คนดีเท่าไหร่หรอก ผมเข้าใจว่าพี่ฟิกเสียใจแค่ไหนอะดังนั้น ในเมื่อคนมันตายไปแล้วก็ ให้ไอ้กึ่มตายไปแต่แค่เรื่องเนี้ยมันไม่จบเพราะตัวมันเองแค่นั้นเอง
ครับคุณหนู
มาแล้ว
เอาของขวัญนะพี่ใบแล้วใช่ไหม
ของขวัญเหรอ
พี่ใบนี่พี่ใบ ของขวัญที่มีวันพี่ใบไปสู้มานี่เราซื้อให้แล้ว
มาแล้ว นี่
พี่ใบเนี่ยซื้อมาให้เนี่ยแมวพี่ใบ พี่ใบลองดูมันน่ารักพี่ใบลองเล่นกับมันดูก่อน เนี่ยชื่อมูแงมูแง
มูแง
เนี่ยพี่ใบลองเล่นดูก่อนเนี่ยน่ารักมูแงลูก พี่ใบไปเล่นกับมันดูเล่นกับมันดู
ขึ้นรถได้ด้วยนะมูแง
เนี่ยมูแงนะ เนี่ยมูแงเนี่ยฮะเหมือนกาฟิลเลยมูแง ลองเล่นดูพี่ใบลองเล่นดูก่อนลองเล่นดูก่อนลองเล่นกับน้องดู มูแงลูก เนี่ยลองเล่นกับเขาดู บางว่าพี่ใบชอบไหม
น่าจะชอบแหละ แล้วเขารักแมวไม่ใช่เหรอ
แกรักแมวแกแค่ตกใจเมื่อกี้ไง พี่ใบชอบนะพี่ใบเล่นกับมูแงไปนะ แล้วเอามูแงกลับบ้านด้วยนะแล้วก็ไม่ต้องพาว่ายน้ำนะเอาขึ้นเรือกลับนะขากลับบ้านอ่ะ รู้ไหม
เนี่ยเอาซ้อนรถได้นะ
ให้มูแงซ้อนรถโอ้ยรักมูแง
นี่
มูแงอยู่กับพี่ใบนะลูกรู้ไหมของขวัญนะ เป็นเด็กดีนะลูก
พี่ใบทำอย่างนี้นะ
ไหนมูแงทำอะไรได้บ้าง มูแงลูก มันซ้อนยังไงอ่ะพี่บาง เรียกได้เหรอ
เรียกได้
เดี๋ยวพี่ใบโดนกัดลิ้นอีก
ตอนนี้เหมือนมูแงยังไม่ค่อยเชื่องอ่ะ
เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยฝึกมูแงก็ได้ พี่ใบเอามูแงไปเลี้ยงด้วยนะโอเค รักมูแงให้มากๆนะ
น่าจะยังไม่ได้